ทาดา สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการทำ Unboxing ค่ะ จัดเต็มค่ะวันนี้ดูนะคะคือคือครบเซตวันนี้เป็นมาดัมค่ะ วันนี้ก็ขอ special นิดนึงนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาจัดเต็มไปเลยละกัน <laughs> ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วเนาะว่าคริสต์มาสปีนี้ปังมากปังเวอร์ <laughs> นะอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วเมื่อวันคริสต์มาสที่เราเปิดของขวัญเนาะ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะว่าของขวัญวันนั้นคือหน้าตาข้างในเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะว่ายุ่งมากค่ะทุกคนยุ่งจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราทำวิดีโอเอาไว้หลายวิดีโอเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ Christmas Day แต่ว่ามี สาม part part หนึ่ง part สอง part สาม เปิดของขวัญเล่นกอล์ฟแล้วก็ทานอาหารมันก็เลยแบบอยากจะทำให้เสร็จเสร็จก็เลยเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็โอ๊ยตายแล้ววันนี้จะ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 ปีใหม่แล้วพรุ่งนี้เนาะมาเปิดดูของขวัญแล้วกันอ่าวันนั้นที่เราได้ก็คือ นี่เลยค่ะทาดา หรูหราหมาเห่า เหมือนดอกไม้ที่อยู่ข้างบน ตื่นเต้นค่ะ อ้าวก็ไปเปิดดูกันเลยแล้วกันนะคะ โอ้ ทาดาทาดาทา ดาดาทาดาทาดาทา เอาโบออกเลยนะคะ เอาโบออกกันแล้วก็ เปิดยังไงล่ะ จะเห็นไหม เอาอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคน <laughs> นี่นะคะมา unboxing กันค่ะทาดา ทาดา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องข้างในจะเป็นสีหรูมากนะทุกคน กล่องเขาแบบสีแดงอ่ะข้างในอ่ะ แล้วก็ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น เหมือนกระดาษหนังสือพิมพ์มา กระดาษหนังสือพิมพ์แบบมันๆนะคะทุกคน เออเขาก็ทำเป็น เฮ้ยกระดาษก็เก๋ทาดาทำยังไงให้มองเห็นล่ะ ทาดา นี่เลยค่ะมาแล้ว Welcome home ค่ะ หนูน้อยคนนี้นะคะ ลูกสาวคนใหม่ ลูกสาวคนใหม่ เปิดก็อ่านี่เลย เราก็เอาเอาบล็อกวางไว้แบบนี้นะคะ ทาดา นี่นะคะ ลูกสาวคนใหม่ เปิดกันค่ะ ก็ถุงผ้าเขาก็อย่างที่รู้กันนะคะ ถุงผ้าของกุชชี่เขาก็จะแบบว่าก็ก็ก็ดีอะผ้าเขาจะแบบมันๆแววๆทาดาทุกคน นี่เห็นไหม ทาดา เห็นไหม แต่งตัวก็ให้มันเข้ากับ กระเป๋าใบนี้หน่อย <laughs> นะคะอืมขออนุญาตวางผ้าเขาก่อนเนาะ แล้วก็ เห็นไหมทุกคนบอกแล้ว คือไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเลยจริงๆนะดูนี่ดูดู คือทุกอย่างยังแบบว่ายังไม่ได้แกะเลย ไม่ได้ดูเลย บอกตามตรงไม่ได้ดูเลยนะคะ โอเค ให้ดูใกล้ๆเนาะทาดานี่เลยค่ะ ใกล้พอหรือยัง โอเค อันนี้นะคะก็คือเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เรียกว่ารุ่น เอ่อ Padlock นะคะ เป็น Padlock จี จี Small นะคะ แบม แล้วก็เป็น Bamboo Handle นะคะ อันนี้รุ่นที่เป็น Bamboo Handle นะคะ เอามาแกะพร้อมกันเลย ดูซิเห็นไหม เป็นยังไงล่ะ อ๋อ <laughs> แกะพร้อมกันเลยทุกคน บอกแล้วว่ายุ่งไม่ได้เปิดดูเลยอะ <gasps> คุณนายไม่ไหวเลย คุณนายไม่ไหวเลยค่ะ ทาดาค่ะทุกคน ก็ต้องไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหม ก็ต้องแต่งตัวให้มันเข้ากับบรรยากาศ โอ้ย นะคะ เขาเรียกว่ารุ่น <laughs> ขออนุญาตอ่าน <laughs> เขาเรียกว่ารุ่น Padlock จี จี Small Bamboo Shoulder Bag ค่ะ ที่จริง Padlock มันจะมีรุ่นอื่นด้วยเนาะ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะเป็นทรงเหลี่ยมค่ะทุกคน ทรงเหลี่ยมเนาะ เป็นทรงเหลี่ยมอะค่ะ เป็นทรงบล็อกแบบนี้เนาะ เป็นบล็อกแบบนี้ค่ะ ก็คือความพิเศษก็คือเป็น เอ่อ มี มี bamboo handle นะคะ แล้วก็ เอ่อ มีหนังตรงนี้เรียกเป็น จี จี Supreme Canvas นะคะ แล้วก็พวก material ก็จะเป็น เป็น gold นะคะ มี มีที่ เอ่อ มีที่กัน เขาเรียกกันอะไร ไว้ protection นะ เอาตัวนี้ <laughs> เป็น stud นะ แล้วก็จะผสมผสานระหว่างหนัง หนังสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ นี่เป็นหนังเหมือนกันสีดำนะคะ ดูดีอะทุกคน แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ก็มีสาย มีสายสะพายน่าจะอยู่ข้างใน <laughs> อันนะคะ ก็คือเราเปิดไปพร้อมกัน ก็คือ padlock ก็คือกดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปิด ตรงนี้เขามีไว้เป็นหนังแบบนี้นะ ดูดีมากอะทุกคน แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ข้างใน เอาออกก่อนเนาะ ข้างในก็จะเป็นหนังสีดำ ตรงนี้เป็นหนังสีดำเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับโอ้ย การ์ดอะไรต่างๆอยู่ในนี้ <laughs> การ์ดอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยนะคะนะ แล้วก็อ่ะ อันนี้ นี่ไง สายสะพายค่ะทุกคน ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะ อันนี้เป็น เป็นหนังนะคะ ข้างในก็เป็นหนังนะ โอ้ย ดูดีหรูหราหมาเห่าค่ะ อ่ะ แล้วก็มีอันนี้ของกุชชี่นะคะ อ่า มันเหมือนของ ของอะไรอะ เหมือนของ เอ่อ หลุยส์วิกตองเนาะ หลุยส์วิกตองเขาก็จะมาประมาณเนี้ยค่ะ เออ เป็นกระดาษแผ่นเดียว แล้วก็มีป้ายกุชชี่สีดำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ โอเค แล้วพอปิดก็คือง่ายๆค่ะ ก็คือแค่เอามาตรงเนี้ยค่ะ กดลงไปนะคะ ก็คือเปิดเอาอีกทีเนาะ ก็คือเปิดตุ้ง ก็คือดึงตรงนี้ก็ได้ หรือจะเปิดกับตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะนะ แล้วก็พอว่าใช้ใช้เราจะปิดก็คือแค่กดลงมาเขาจะพอดีตรงนี้เลยนะคะ ก็กดแป๊กลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้เขาก็คือเหมือนเหมือนกันกันรอยกันนู่นนี่นั่นนะคะ เนาะแล้วก็ <laughs> ก็ไม่รู้เนาะคือถ้าถ้าถามจริงๆคืออยากได้รุ่นนู้นแหละ แต่ว่าเหมือนที่บอกค่ะ เอ้าบอกไปหรือยัง คืออย่างนี้ค่ะทุกคน จริงๆคือไม่รู้ว่าเราจะได้อันนี้นะคะ คือ อย่างที่บอกว่าใจเนี่ย ไม่คิดว่าปีนี้จะได้อะไรของขวัญคริสต์มาส แล้วพอดีว่านางถาม นางถามว่าเออคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไร แต่คือใจก็คือแบบประมาณว่า อยากได้กระเป๋าแหละ แต่คือแบบเขาคงไม่ให้เพราะว่าเราก็มีแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยบอกว่าเอองั้นขอต่างหูชาแนลแล้วกันนะคะ เพราะว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกรุ่นให้นางเรียบร้อย นางก็บอกเฮ้ยแล้วไม่เอากระเป๋าหรอบอก ตาโตเป็นไข่ห่านเลยค่ะ <laughs> คนก็บอกว่าได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้ นางก็บอกได้บอกมาสิว่าอยากได้รุ่นไหน ก็เลยอยากได้ไอตัวที่เขาเขารวมตัวกันระหว่างกุชชี่กับบาลองซิก้าค่ะ ตัวนั้นที่ทุกคนกรี๊ดกราดอยากได้มาก นางไม่ชอบ และนางชอบตัว Alba บี บี Bag Honey Gold เพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบ sport sport มันเหมาะกับ sport girl อย่างเรา <laughs> นางมองว่าคือซื้อมาแล้วต้องได้ใช้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบ แต่ว่ารู้ไหมทุกคนช่วงที่เรากำลังพูดคุยกัน แล้วก็ กดดูในเว็บไซต์ทั้งสองแล้วนะคะ แล้วเราก็โอเคตกลงงั้นด้วยความที่ปลอบประโลมว่าเออเฮ้ยเป็น investment นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอทำท่าจะกดปรากฏว่า currently not available ก็คือ out of stock หมดเลยค่ะทุกคน ก็เลยแบบโอเคงั้นไม่เป็นไรมาทางนี้ <laughs> เอาบ้าเอาบ้าก็ out of stock เอาไม่ใช่เอาบ้าขอโทษค่ะ เอามาก็ out of stock เหมือนกันค่ะ โอ้ก็เลยแบบ <laughs> แบบนี้เลย นึกในใจคราวหน้าถ้าเขาอยากให้อะไรนะคะ มันสอนให้เรารู้ว่าถ้าเขาอยากให้อะไรก็รับไว้อย่าเรื่องมากนะคะ ก็แล้วแต่เขาจะ ยินดีที่จะให้อะไรก็รับค่ะ แล้วก็ขอบคุณแค่นั้นเอง <laughs> ก็จะดีกว่า ก็เลยบอกนางว่าไม่เป็นไรรอได้ แล้วเราก็โทรไปถามเว็บไซต์นะคะ โทรไปถาม ที่ร้านที่ที่กุชชี่ในเมืองนะคะ ถามเขาเขาบอกว่า อ๋อ ก็คือเราก็กด กด กดเตือนนะคะว่ามีของมาเมื่อไหร่ก็คือเตือนเราว่ามีของมาหรือไม่ก็ต้องรอคือประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนแต่อันนี้ก็คือไม่ชัวร์โดยปกติก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนกว่าของจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรรอได้แต่คริสต์มาสนี้ฉันคงไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็เออไม่เป็นไรทำใจปรากฏว่านางไปประชุมค่ะพอนางไปประชุมเนี่ยนางกลับมาด้วย ถุงกุชชี่ คือก็เหมือนเดิมค่ะบ่นมากบ่นแบบว่ามันคืออะไรคือแบบว่านางกลับมาแบบถุงกุชชี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะแต่มันคืออะไรล่ะบอกหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือนอนไม่หลับไปหลายวันค่ะเพราะว่าเขาห้ามเปิดก่อนคริสต์มาส ก็อย่างที่บอกว่าก็เลยไม่รู้เลยมารู้พร้อมกันเนี่ยค่ะรู้วันเปิดว่ามันคือตัวนี้นะคะ เอามาต่อ <laughs> มาต่อกับเรื่องของน้องน้องคนนี้ดีกว่านะคะน้องคนนี้เขาก็อย่างที่บอกว่าโอเคดูข้างในไปแล้วก็คือมีสายนะคะเอาเปิดยังไงล่ะอ๋อนี่ มีสายนะคะน้องคนนี้อ๋อเขามีกับเขามีมาพร้อมกับคีย์นะคะมีกุญแจนะคะมีกุญแจแล้วก็นี่เป็นหนังน้ำตาลเนาะเขาใส่ยังไงไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีใส่ <laughs> น่าจะน่าจะคล้องไปในนี้มั้งเนาะ อาจจะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดู <laughs> อย่างที่บอกว่า <laughs> เพิ่งเปิดมาเลยค่ะงั้นเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเขาคล้องยังไงแล้วกันเนาะก็คือ <laughs> ก็ก็ไม่รู้ว่าเขาคล้องยังไงแต่ว่าที่แน่ๆคือมีกุญแจ มีลูกกุญแจนะคะ มีนี่มีสองลูกกุญแจนะคะดู <laughs> มีสองลูกกุญแจค่ะ ก็อ่ะวางวางลูกกุญแจไปก่อนเขาก็ปั๊มโลโก้กุชชี่แบบนี้นะคะหนังเขาก็ค่อนข้างดีมากนะอ่าอันนี้สายค่ะ อันนี้สายเนาะอ่าสายสะพายเป็นสองแบบนะคะก็คือ เป็นโซ่กับเป็นหนัง สองรวมกันนะคะเป็นโซ่กับเป็นหนังแล้วก็ปรับสายได้นะคะตรงนี้ปรับสายได้นะคะปรับสายตามที่เราชอบได้เลยนะคะแล้วก็อ่ะ เขาก็ห่อไว้อีก แกะพร้อมกันเลยค่ะทุกคน <laughs> บอกบอกตามตรง <laughs> จะได้แกะไหมเนี่ยแกะยากเหมือนกันติดแน่นมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แข็งมาก เออ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนนะว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูจริงๆแล้วก็ไม่รู้ด้วยก็เลยถึงบอกว่านั่นแหละพอว่า <laughs> พอว่าเปิดเสร็จวันนี้ก่อนทำรีวิวก็ไปหาข้อมูลนิดนึงว่าเขาคือรุ่นอะไรอะไรยังไงเนาะโอเคค่ะ แล้วทำยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะทุกคน แล้วทำยังไงล่ะ โอ้กดลง <laughs> น่าอายมากไม่ทำการบ้านก็อย่างที่บอกอันนี้ real time ค่ะ เปิดกันไปพร้อมๆกันเพราะไม่รู้ ก็หาอยู่ว่าเขาทำยังไงสรุปคือ กดลงค่ะทุกคน <laughs> สรุปคือกดลงแบบนี้ค่ะ เออกดลงค่ะทุกคน <laughs> บอกแล้วว่า อันนี้จริงๆคือเป็นกระเป๋ากุชชี่ใบที่สองนะใบแรกคือซื้อแบบทำงานทำงานก็จะเป็นลักษณะเออเขาเรียกอะไร tote bag อะค่ะ อ่ะ แอบใส่ยากนิดนึงนะทุกคนนะ หรือว่า <laughs> คือนึกออกไหมมันใหม่ ที่ที่ตรงนี้เขาก็มีโลโก้ของกุชชี่หมดเลยนะ แดงหมดเลยอ่ะ <laughs> ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ว้ายเก๋ๆอ่ะทุกคนก็คือสะพายได้แต่คิดว่าเอ่อไม่น่าจะอยากสะพายเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือเขาจะตรงเนี้ยค่ะเขามี bamboo handle เนาะแล้วก็คิดว่าการเสียดสีอ่ะถ้าเราใช้งานเยอะๆความเสียดสีตรงเนี้ยจะค่อนข้างจะค่อนข้างเยอะนะคะก็อาจจะถลอกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคือ มันสวยนะ เท่นะ เออ <laughs> อย่างที่บอกว่าเปิดพร้อมกันเลยวันนี้ <laughs> เปิดซิงกันเลยปะ unboxing จริงๆเลยค่ะนะวันนี้นะก็คือแล้วก็หาข้อมูลมา อันนี้จริงๆคืออย่างเหมือนที่อย่างที่บอกอะค่ะว่าเขาจะค่อนข้างดู หรูหราเนาะคิดว่าจะไม่ใช้สมบุกสมบันนะคะอันนี้เหมาะกับการที่ว่าเราถือไปเก๋ๆแล้วก็คงจะใส่ของได้เยอะนะเพราะว่าช่องข้างในให้ดูอีกที เขาน่าจะใส่ของได้เยอะนะคะนะใส่กระเป๋าเงินแบบกระเป๋าตังค์แบบยาวได้นะคะแต่ว่ามันคือเขาค่อนข้างหนัก หนักอันนี้ตามตามในเว็บไซต์ที่เขาบอกนะคะเขาบอกว่าหนักประมาณหนึ่งกิโล ก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะเราคงไม่อยากสะพายให้เข็ดบ่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้แบบว่าถือมากกว่าคือด้วยความที่เขาหนักนะคะเราคงไม่อยากใส่อะไรเยอะเพราะว่าสะพายแล้วมันจะหนักเกินไปเนาะคิดว่าน่าจะเหมาะกับการว่าเราใส่ของนิดหน่อยลิปสติกกระเป๋าตังค์โทรศัพท์แค่นี้แล้วก็น่าจะใช้เป็น clutch bag น่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้เป็นเอ่อ everyday bag หรือว่า ทั่วไปใช้ทั่วไปทุกวี่ทุกวันมันก็คงแบบว่ากลัวมันจะ เป็นห่วงกระเป๋านะคะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันดูดีดูสวยเนาะอ้าวมาบอกอันนี้สำคัญคือสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ ปอนด์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์นะคะ ก็ประมาณ แปดหมื่น หรือเกือบ แปดหมื่น ใบนี้เนาะ ก็นะคะนะ ก็ เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้สักกี่ครั้งเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เขาอยากให้อะไรเรา เราก็จงรับไว้อย่าปฏิเสธ ก็เป็นผู้รับที่ดี <laughs> แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ไหว้แบบงามๆไปนะคะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดไป ปีใหม่ใกล้จะถึงแล้ว พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว <laughs> พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ขอให้รวยสวยหล่อเฮงเฮงปังปังทุกคนเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย